ใครที่เรียนภาษาเกาหลีอยู่เป็นแบบไอรีนบ้าง เวลาไปอ่านหนังสือแล้วเจอคำศัพท์ใหม่ๆ ก็อยากจะจดเอาไว้ท่องศัพท์ แต่ว่ากริยาที่อยู่ในประโยคมันอยู่ในรูปผันกริยาแล้ว ไม่รู้ว่ารากศัพท์ของมันคืออะไรสำหรับคนที่เพิ่งเรียนภาษาเกาหลี ก็อาจจะยังไม่คล่องกฎในการผันกริยา เพราะว่ากฎก็มีเยอะเหลือเกิน ก็อาจจะเดารากศัพท์ไม่ถูกไอรีนแนะนำแอปพาพาโกเลยค่ะ ซึ่งแอปพาพาโกเนี่ยเก่งมากเลยค่ะ เพราะว่านอกจากจะหารากศัพท์กริยาแล้ว ยังสามารถทำหน้าที่เป็นล่าม แถมยังแปลฉลากยาภาษาเกาหลีให้เป็นภาษาไทยได้ด้วย ซึ่งไอรีนเคยทำคลิปสอนการใช้งานเอาไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปฟังคลิปนี้ได้ที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลย
วิธีการให้เข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า พาพาโก แล้วกดติดตั้งได้เลยค่ะ หลังติดตั้งเสร็จแล้วให้เข้าไปที่แอปรูปนกได้เลย พอเจอคำถามให้กด I agree เริ่มแรกให้เราเลือกภาษาที่เราต้องการจะแปลจากภาษาเกาหลีเป็นภาษาไทยก่อน โดยมีตัวเลือกทั้งหมด 13 ภาษา ให้เราเลือก Korean ส่วนภาษาที่อยู่ด้านหลังลูกศร ให้เราเลือกภาษาไทย สมมติอยากรู้ว่ารากศัพท์ของกริยาชัวโยคืออะไร ก็ให้พิมพ์คำว่าชัวโยลงไป แล้วกดลูกศรมุมล่างขวา ก็จะขึ้นรากศัพท์มาให้ ซึ่งก็คือคำว่าชุบตะ ที่แปลว่าหนาวนั่นเอง นอกจากนี้ยังบอกวิธีการอ่านด้วย ถ้าอยากให้อ่านออกเสียง ก็ให้กดไปที่ไอคอนรูปไมโครโฟน หรือถ้าเป็นแบบไม่ออกเสียง ก็ให้ดูได้ที่วงเล็บท้ายคำศัพท์ได้เลย ซึ่งไอรีนชอบมาก เพราะใครที่เรียนภาษาเกาหลีช่วงแรกเนี่ย ก็จะเจอปัญหาว่าจะต้องอ่านออกเสียงยังไง เพราะบางครั้งที่เขียนกับที่อ่านเนี่ย บางครั้งก็ไม่ตรงกัน แถมยังบอกคำตรงข้ามด้วย เช่นคำว่าชุบตะคำตรงข้ามก็คือท็อปตะ ที่แปลว่าร้อนนั่นเอง หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนขี้เกียจพิมพ์เอง เพราะไม่ถนัดภาษาเกาหลี โทรศัพท์บางรุ่นก็สามารถใช้การพูดออกเสียงแทนได้ โดยกดที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วกดที่รูปไมโครโฟน แล้วพูดได้เลย ชัวโย สังเกตว่าก็จะได้ผลการค้นหาเหมือนตอนที่เราพิมพ์เลย
ถ้าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง เล่าสู่กันฟังได้นะคะ